สวัสดีค่ะ ออมเด็กวัด and The Temple Dog นะคะ วันนี้นะคะก็ออมก็มีคลิปมาให้ดูอีกเช่นเคยค่ะ คลิปที่ออมนำมาเสนอวันนี้นะคะ เป็นคลิปของช่อง chong ชาลิสนะคะ เป็นชื่อคลิปที่ว่าอยากพัฒนาตัวเองต้องเริ่มยังไงนั่นเองค่ะ อยากให้ทุกๆคนได้ไปลองดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ออมดูคลิปนี้จบแล้วออมก็รู้สึกว่าบางทีอะแค่เปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดหรือเปลี่ยนประโยคนิดเดียวมันก็ช่วยให้เราแบบดีขึ้นได้แล้ว
นี่ มาสู่ช่องแบบนี้ ชงจะมาแชร์วิธีการผ่านประสบการณ์ของตัวเองให้ทุกคุณว่าคำว่าอยากได้กับคำว่าต้องการอะไรดีกว่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลา
อย่างเช่นอยากผอมในตอนที่เรายังอ้วนอยู่ใช่ไหมคะเราพูดว่าเราอยากผอม แต่มันก็แค่ความอยากผอม
คุณเคยเห็นคนที่
มันไม่ใช่การที่เราแบบต้องผอมหรือเราต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น
บ่นว่าอยากผอมจังแต่ทุกวันนี้ยังอ้วนอยู่คุณเคยเห็นไหมคุณเคยเห็นคนที่บ่นว่าอยากรวยจังแต่ทุกวันนี้ยังไม่รวยสักทีเพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าอยากอะครับมันแค่อยากถ้าไม่ได้ก็
เราอยากรวยแต่มันก็แค่ความอยากแต่เราก็ไม่ได้เริ่มทำเพราะมันแค่อยากเฉยๆ มันไม่ใช่ว่าเราต้องรวยหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าเราปรับเปลี่ยนความคิดของเราตั้งแต่ภายในและพัฒนาตัวเองออกมาเรื่อยๆ
เพราะมันแค่อยากไงแต่ว่าพอคนที่บอกว่าเฮ้ยฉันต้องการที่จะรวย
คิดว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองพอเรามองย้อนกลับไปดูแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่า
ฉันต้องการที่จะผอมฉันจะตั้งใจเขารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยถ้าฉันทำไม่ได้ฉันไม่มีความสุขถ้าฉันทำไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้และนี่แหละครับคือความแตกต่างระหว่างคำว่าอยากกับต้องการคำว่าอยากคือไม่ได้ได้แต่คำว่าต้องการคือ
อืมเราเปลี่ยนตัวเองมาได้ไกลขนาดนี้เลย อยากให้ทุกคนได้ไปลองดูคลิปนี้ดูนะคะก็เป็นคลิปที่ให้ความคิดให้ความเสนอแนะที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็กลับมาตอบคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ในเพจ Facebook เหมือนเดิมเลยนะคะ ว่าตัวของคุณเองมีวิธีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ เป็นความคิดของคุณเองเลยค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องตามแบบแผนในคลิปนี้ก็ได้นะคะ เอาที่คุณรู้สึกว่าคุณใช้วิธีนี้ของตัวคุณเองแล้วนั่นคือการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณแล้ว เหมือนเดิมนะคะเจ็ดคอมเมนต์จากหนึ่งร้อยคอมเมนต์แรกนะคะ ที่มียอดไลค์สูงสุดก็รอรับเงินรางวัลไปได้เลยค่ะ ส่วนกติกาดูที่ท้ายคลิปได้เหมือนเคยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ กติกานะคะก็คือหลังจากที่ทุกคนไปดูคลิปวิดีโอที่ออมแนะนำแล้ว กดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube ของช่องช่องนั้นนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป แล้วก็กด subscribe ช่อง YouTube ของออมด้วยนะคะ ก็คือเด็กวัด and The Temple Dog อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube ที่ออมแนะนำแล้วก็ช่องเด็กวัด and The Temple Dog นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปตอบคำถามใต้ที่โพสต์โพสต์นี้ในเพจ Facebook ได้เลยนะคะแล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ